สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเหตุการณ์ Walking Dead ใน part ที่ 16 กันแล้ว เรื่องราวนั้นเข้มข้นมากๆเลย หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นเพิ่งมาดูเนี่ย ต้องขอเตือนก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมนั้นต้องกลับไปดูตอนแรกก่อน เรื่องราวใน comic นั้นต่างจากซีรีส์โดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นรีบกดกลับไปดูเลย ให้เวลากดกลับไปดูก่อนนะครับ 3 2 1 ในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นรู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว ในตอนนี้เรามาเริ่มฟังเหตุการณ์ Walking Dead กันเลยดีกว่าครับ ในตอนนี้กลุ่มของลิกนั้นต้องเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังเดินทางกันอยู่นี้เอง พวกเขานั้นก็ได้พบกับรถอีกคันหนึ่งหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนหยุดขบวนก่อนเราลงไปสำรวจที่นั่นก่อนดีกว่ารถนี้อาจจะมีอะไรที่เราพอใช้ได้อยู่นะแอนเดียนะรีบลงไปสำรวจรถคันนี้ในทันที ไหนดูซิรถคันนี้มันมีอะไรอยู่บ้างกุญแจยังเสียบคาอยู่เลย โอ้นี่ไงฉันเจอแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลยทุกคนมาดูนี่เร็ว ในรถตู้คันนี้นะมีฟูกเอาไว้นอนอยู่ ดูเหมือนว่าเราจะได้นอนกันแบบสบายๆกันแล้วอับบราฮัมนายลองมาช่วยสตาร์ทรถหน่อยสิเผื่อรถคันนี้จะใช้ได้อีกคันนึง ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการเองอับบราฮัมนั้นได้ลองไปสตาร์ทรถคันนี้ดู ซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จะสตาร์ทติดนะครับผมเยี่ยมไปเลยทุกคนในตอนนี้เรามีรถใช้อีกคันนึงแล้ว แล้วนี่ก็เย็นแล้วด้วยงั้นเรานอนกันที่นี่เลยละกันอย่างน้อยก็ได้นอนในฟูกบ้าง หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาในวันรุ่งขึ้นนะครับผมในตอนนี้ทุกคนได้ตื่นมาพร้อมกันหมดแล้วทุกคนพร้อมออกเดินทางกันยังเราต้องออกเดินทางกันแล้วนะ เดี๋ยวมันจะสายเดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะฉันไม่เห็นเด็กแฝดเลยอ่ะแฝดนั้นหายไปไหนกันแน่นะเดี๋ยวฉันลองออกไปตามหาเขาดูก่อนละกันเขาน่าจะไปฉี่ในป่าละมั้งเดี๋ยวฉันไปเองเบนอยู่ไหนน่ะบิลลี่อยู่ไหน เธออยู่ไหนกันพวกเด็กแฝดไม่ไม่นี่มันต้องไม่เป็นอย่างนี้สิแอนเดียที่ออกไปตามหาเด็กแฝดนั้นต้องพบกับอะไรบางอย่างที่เธอไม่คาดคิดหนึ่งในเด็กแฝดนั้นได้ฆ่าแฝดของเขาซะเอง ไม่เป็นไรหรอกแอนเดีย ผมไม่ได้ทำอะไรสมองเขาเดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมา ไม่เป็นไรจริงๆนะครับนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ทำไมแฝดถึงต้องฆ่ากันเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่แอนเดียนั้นเข้าไปปลอบใจเด็กแฝดที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เอง คนอื่นๆนั้นก็เข้ามาดูเหตุการณ์ครับ เดลกับลิกนั้นรีบวิ่งเข้ามา แต่ทว่าเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่นะไม่ข้าออกไปจากที่นี่ก่อน เดี๋ยวพ่อจัดการที่นี่เอง ลูกกลับไปที่แคมป์ก่อน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาตั้งสติได้นั้น พวกเขาก็จับเด็กแฝดไปขังในรถตู้แล้วก็ออกมาปรึกษากัน เราจะเอายังไงกันต่อดีล่ะ เด็กคนนี้นะจะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ไม่แต่เขายังเป็นเด็กนะ เขาไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรลงไป เขาไม่รู้เรื่อง ก็ไอความที่ไม่รู้นี่แหละอันตราย ถ้าเขาไม่รู้เนี่ยมันจะยิ่งอันตรายมากขึ้น อันตรายอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นแค่เด็กนะ แค่เด็กคนหนึ่งจะเป็นอันตรายอะไร ก็ลองคิดดูสิ ถ้าเขาไม่รู้ว่าการฆาตกรรมเป็นสิ่งผิดเนี่ย เขาจะออกมาฆ่าคนอื่นๆอีกก็ได้ แต่เขาเป็นแค่เด็กนะ ไม่นั่นแหละเรื่องที่ทำให้เราเสียใจ เดลผมเสียใจด้วย ในตอนนี้ทุกคนนั้นกำลังถกเถียงกันเรื่องของแฝดคู่นี้อยู่นะครับ นี่พวกนายลองคิดดูสิ ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโลกก่อนที่มันจะเป็นแบบนี้นะ เด็กคนนี้คงโดนจับไปขังแล้วก็อยู่ในคุกจนวันตายแล้วมั้ง เขาคงไม่ได้ออกมาทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ฟังนะทุกคน พวกเราไม่มีทางเลือกมากหรอก ไม่มีใครเป็นนักบำบัดอยู่ในนี้ด้วย พวกนายทุกคนก็คงรู้ดีว่าตอนนี้เราไม่มีตัวเลือกให้เลือกมากนะอับบราฮัมนี่นายคิดจะทำอะไรนะพวกเราทุกคนก็รู้กันอยู่นะว่าเราควรทำอะไร นายจะฆ่าเขางั้นเหรอ เขาเป็นแค่เด็กนะ เขาเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ นี่แกจะฆ่าเขาหรือไง แกบ้าไปแล้วเหรอ ไม่นะอับบราฮัม นั่นไม่ใช่สิ่งที่นายคิดใช่ไหม ไม่ มันตรงข้ามกันเลย นั่นแหละสิ่งที่ฉันคิด พวกแกคิดจะทำอะไรก็คิดไปเถอะ ฉันไม่อยู่กับพวกแกแล้ว แอนเดียนั้นโกรธมากๆแล้วเดินออกไปกับเดล ซึ่งหลังจากที่เดลกับแอนเดียเดินออกไปนี่เอง พวกเขาก็ได้ปรึกษากันครับว่าใครจะลงมือฆ่าเด็ก เราจะทำยังไงกันต่อไปดี เราไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว ตัวเลือกเดียวที่เรามีก็คือการฆ่าเด็กคนนี้ เขาอันตรายเกินกว่าที่จะอยู่กับพวกเราได้ แต่ทว่าในตอนที่ปรึกษากันอยู่นี่เองนะครับ ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา สวัสดีทุกคน พอจะมีเวลามาพูดคุยกับฉันไหม นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย แกยกมือขึ้นสูงๆเลยนะ บอกมาซะว่าแกเป็นใครต้องการอะไร สวัสดีทุกคน ฉันเป็นบาทหลวงนะฉันชื่อแกเบียล ฉันก็แค่เดินผ่านมาทางนี้เท่านั้นเอง ฉันไม่มีอาวุธหรอกนะ ไม่ต้องกลัวฉัน อย่ามาโกหกนะอับบราฮัมนะรีบเข้าไปค้นตัวบาทหลวงในทันที แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นเรื่องจริง บาทหลวงคนนี้นะไม่ได้พกอาวุธติดตัวไว้เลย แต่หลวงพ่อรอดมาได้ยังไงกันล่ะ พวกซอมบี้คงไม่เว้นหลวงพ่อหรอกนะ ไม่ว่าหลวงพ่อจะสวดเท่าไหร่พวกมันก็คงไม่เว้นการกัดกินหลวงพ่อหรอก ผมว่าหลวงพ่อกำลังโกหกพวกเราอยู่ ไม่ ฉันไม่ได้โกหกพวกนายหรอก ฉันน่ะหลบอยู่ในโบสถ์คนเดียวเป็นเวลานานมากๆเลยแหละ แต่ทว่าเมื่อหลบไปนานๆเนี่ยอาหารก็เริ่มหมดลง ในตอนนี้ฉันก็เลยต้องเดินออกมาหาอาหารยังไงล่ะ แถวนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีพวกซอมบี้มากด้วย พ่อเจอเพียงเล็กน้อยแต่พ่อก็สามารถหลบหนีมันมาได้ ถ้าพวกนายไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อพาไปดูโบสถ์ก็ได้มันอยู่ใกล้ๆนี้เอง สิ่งที่หลวงพ่อต้องการก็คือได้โปรดเถอะแบ่งอาหารมาให้หลวงพ่อสักนิดสักหน่อยก็ยังดี หลวงพ่อไม่ต้องลำบากพาผมไปดูหรอกในตอนนี้ผมยุ่งอยู่ แต่เอาเถอะหลวงพ่อเดี๋ยวผมให้ใครบางคนเนี่ยพาหลวงพ่อไปหาของกินแล้วกัน เนี่ยใครบางคนช่วยพาหลวงพ่อคนนี้ไปหาอะไรกินหน่อย จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปในช่วงกลางคืนนะครับผม ในตอนนี้ทุกคนนั้นได้หลับไหลลงแล้ว แต่ทว่าในตอนนี้มีเด็กคนหนึ่งนั้นได้ลุกขึ้นมาจากที่นอนของเขา คาวนั้นตัดสินใจหยิบปืนของเขาออกมา และวิ่งไปที่รถตู้ที่ขังเบนอยู่ ดูเหมือนว่าในตอนนี้เด็กน้อยคนนี้นะจะเป็นคนอาสาลงมือเอง ปัง ในตอนนี้คาวได้ลงมือแล้ว เสียงปืนนั้นได้ปลุกผู้คนในค่ายทุกคน ลิกนั้นตกใจมากๆเลยคาวอยู่ในนี้นะอย่าไปไหน แต่เมื่อลิกมองไปข้างเตียงนั้นคาวไม่อยู่บนเตียงแล้ว ไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทุกคนรีบวิ่งออกมาดูและพบว่าเบนได้ตายลงแล้ว เด็กน้อยนั้นได้ถูกฆาตกรรม ไม่ ใครทำลูกฉัน ใครเป็นคนฆ่าลูกของฉัน เดลนั้นเสียใจมากๆครับ ที่เด็กแฝดได้ตายลง ใครทำเนี่ยบอกฉันมาเลยนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง เดลนั้นเสียใจมากๆจนเกิดคลุ้มคลั่งไป จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ในตอนนี้ไม่มีเวลามากแล้ว ทุกคนต้องออกเดินทางกันแล้ว เราต้องรีบเดินทางไปให้ใกล้วอชิงตันมากกว่านี้ ทุกคนเก็บของเราจะออกเดินทางกัน และในชั่วโมงต่อมานี่เองพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าในตอนที่พวกเขาออกเดินทางไปเนี่ย ก็ได้มีใครบางคนนั้นจ้องมองพวกเขาอยู่ เราจะเอายังไงกันต่อไปดี ไปตามคนอื่นๆมา เราจะสะกดรอยตามพวกมันไป เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ฝั่งของลิกที่ออกเดินทางกันมาต่อ ในตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้ว กลุ่มของลิกนั้นตัดสินใจจะพักแรมกัน เดลคุณควรหาอะไรกินบ้างนะ คุณไม่กินอะไรเลยแหละ ขอร้องเถอะคุณไปหาอะไรกินเถอะ ไม่ละแอนเดียในตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะกินอะไรทั้งนั้นแหละ ปล่อยฉันอยู่คนเดียวเถอะ จากนั้นแอนเดียก็เดินกลับมารวมกับคนอื่นๆครับ ในตอนนี้คนอื่นๆนั้นกำลังพูดถึงโบสถ์ของหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อโบสถ์ที่เราจะไปกันเนี่ยอยู่อีกไกลหรือเปล่า ไม่ไกลหรอกใกล้นิดเดียวเอง พรุ่งนี้เราก็คงถึงกันแล้ว หลวงพ่อฟังผมดีๆนะ ถ้าหลวงพ่อหลอกพวกเราเนี่ย หลวงพ่อได้โดนดีแน่ ไม่หรอกถ้าหลวงพ่อหลอกพวกท่านเนี่ย พวกท่านนั่นแหละจะโดน ขอโทษแล้วกันมุกของหลวงพ่อคงไม่ขำเท่าไหร่ ทุกคนเดลไม่ยอมกินอะไรเลยแหละ แอนเดียนั้นได้เดินเข้ามาบอกทุกคน แหมนายก็ต้องเข้าใจสิ การเสียลูกไปเนี่ย มันเหมือนการถูกฉีกกระชากหัวใจออกมาเลยนะ มันคงต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าเดลจะดีขึ้นเลยแหละ แต่แกน่าจะฟูมฟายอะไรนักหนาฮะ ยังไงซะบิลลี่กับเบนเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกของเขาซะหน่อย คาวนั้นโมโหมากๆแล้วพูดออกมา ซึ่งลิกนั้นก็ตวาดคาวทันทีเลย คาวทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ยพ่ออย่ามายุ่งกับผมนะคาวนั้นโมโหมากๆแล้ววิ่งออกไป และด้วยความโมโหนี้เองคาวนั้นวิ่งออกไปไม่ดูตาม้าตาเรือเลยครับคาวนั้นได้วิ่งไปเจอกับเหล่าซอมบี้ เราต้องรีบเข้าไปจัดการพวกมันแล้วเดี๋ยวคาวเป็นอันตรายแต่ห้ามใช้ปืนนะ เดี๋ยวพวกมันจะมาที่นี่แล้วเราจะนอนที่นี่กันไม่ได้ ซึ่งเหล่าผู้ใหญ่นั้นก็เข้าไปจัดการพวกซอมบี้ทันทีคาวนายวิ่งไปหลบในรถก่อนละกันเดี๋ยวพวกพ่อจัดการเอง พวกของลิกนั้นเข้าจู่โจมเหล่าซอมบี้ทันทีและการจัดการพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากนะแต่ในช่วงอึดใจนั้นเองก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาอ้าวไม่ช่วยด้วยช่วยด้วย เดลนั้นดูเหมือนจะถูกกัดเข้านะครับผมเดลคุณโดนกัดหรือเปล่าเนี่ยคุณเป็นอะไรไหมไม่มันไม่ได้กัดฉันมันแค่กัดฉันเสื้อขาดเฉยๆแต่ตัวฉันไม่เป็นไรหรอกคราวหน้าก็ระวังหน่อยสิตาเฒ่าเอ้ยลิกนั้นเข้ามาแซวเดลครับแต่ดูเหมือนว่าเดลในตอนนี้นะจะไม่อยู่ในอารมณ์ขันเลยไปตายซะไปลิกเฮ้ยเดลผมล้อคุณเล่นน่ะคุณอย่าคิดมากสิไม่เอานะเรื่องของมึงสิกูไม่คุยกับมึงแล้วเดลนั้นโมโหมากๆแอนเดียคุณช่วยไปบอกเดลหน่อยได้ไหมว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะกวนตีนเขาไปอย่างนั้นน่ะผมขอโทษด้วยอย่าไปคิดมากเลยลิกในตอนนี้เดลน่ะกำลังเสียใจอยู่จากนั้นเมื่อเหตุการณ์สงบลงลิกก็ได้เดินมาหาคาวนะครับคาวหยุดนะมาคุยกับพ่อก่อนพ่อไม่เคยสอนให้ลูกเป็นคนก้าวร้าวแบบนี้เลยลูกก็คงรู้นะว่าเดลน่ะรักลูกๆของเขามากๆทำไมลูกพูดจาไปอย่างนั้นล่ะผมคงคิดว่าพ่อน่ะลืมอะไรไปบางอย่างแล้วคาวยังไม่หยุดอีกเดลน่ะเป็นพวกอ่อนแอนะพ่อลุงอับบราฮัมกับเดลเนี่ยมันต่างกันคนละเรื่องเลยลุงอับบราฮัมนั้นทั้งแข็งแกร่งและปกป้องพวกเราได้แต่ดูเดลสิทั้งแก่ทั้งเอือเฉอยคอยทำตัวเป็นภาระของพวกเราทั้งนั้นมันคงจะเป็นเรื่องดีนะพ่อที่เราเดินทางได้โดยไม่มีเดลเนี่ยและหลังจากที่ลิกกับคาวนั้นมีปากเสียงกันพวกเขาก็แยกย้ายกันไปนอนนะครับในตอนนี้ถึงเวลาเฝ้าเวรแล้วซึ่งในตอนนี้เป็นคิวของแอนเดียแต่ถ้าว่าในตอนที่แอนเดียนั้นไปเฝ้าเวรอยู่นี่เองเขาก็รู้สึกได้นะครับว่ามีใครบางคนอยู่ในป่า แกออกมานะแกออกมา ทุกคนออกมาดูเร็วในตอนนี้ทุกคนตกใจตื่นกันมาหมดทุกคนฉันรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนแอบตามพวกเราอยู่นะมันน่าจะมีใครบางคนแอบดูพวกเราอยู่ ซึ่งในเวลาต่อมานี้เองเมื่อเดลนั้นได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาคนเดียวเนี่ยเดลนั้นก็ได้ตัดสินใจเดินออกไปจากที่พักในตอนนี้จิตใจเขาย่ำแย่มากๆเลยทุกคนหลับแล้วสินะเดี๋ยวฉันจะจัดการเองลิกอย่ามาห้ามฉันให้ยากเลยฉันจะไปจากที่นี่เดลนั้นได้เดินออกไปในป่าครับผมแต่ถ้าว่าในตอนที่เดลออกไปในป่านี่เองเดลนั้นก็ถูกตีหัวเข้าไม่ฉลาดเลยนะที่แกเดินออกมาที่นี่คนเดียวอันตรายนะมีอยู่รอบตัวเต็มไปหมดความจริงฉันอยากจับตัวผู้หญิงมากกว่านะแต่เอาเถอะได้ไอ้แก่นี่มาก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยไปกันเถอะพวกเรารีบเคลื่อนย้ายมันไปกันมีใครบางคนได้จับตัวของเดลไปแล้วซึ่งเหตุการณ์ก็ตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้นในตอนนี้พวกเขารู้แล้วครับว่าเดลหายไปเดลนั้นหายไปไหนกันแน่ทุกคนทุกคนเดลหายไปแล้วเราจะทำยังไงกันดีเดลนะหายตัวไปแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามกันได้ใน part 17นะครับผมต้องบอกเลยว่าในตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องกลัวไม่ใช่ซอมบี้แล้วแต่เป็นคนกันเองต่างหากล่ะในตอนนี้นักล่านั้นกำลังจะออกล่าพวกเขาแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในตอนหน้าและหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลยวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน